เดี๋ยวแป๊บนึงนะให้ลูกค้าเข้าก่อน นี่มี เจ แป๊บหนึ่งลูกค้ายังไม่เข้าตบมือให้ตัวเองก่อนนะแล้วค่อยขายของนะเออ วันนี้พี่จะไม่ตะโกนเยอะพี่เจ็บคอมากเลย สวัสดีค่ะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะนี่ตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อยโอ้ย นี่คือตบมือแล้วนะ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องชาญกับน้องเจเจนะคะนี่เขามีฉายาไหมน้องชาญ ไม่มียังไม่มีนะยังไม่ได้เนาะเดี๋ยวค่อยตั้งเดี๋ยวค่อยตั้งเดี๋ยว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 ได้ตั้งนี่ <laughs> วันนี้น้องชาญกับน้องเจเจนำเสนออะไรคะวันนี้
เครื่องสแตนเลสครับผม
เครื่องสแตนเลสนะคะโหมีเยอะไหมมีเยอะไหม
เยอะมากพี่
เยอะมาก
มากมายหลายรูปแบบ
มากมายหลายรูปแบบนะคะเออ
เลือกกันไม่หวาดไม่ไหวเลยจ้ะ
ใช่ไหมหน้าตาดีด้วยนะเครื่องเครื่องสแตนเลสเราเนี่ยหน้าตาดีด้วยนะ
ครับผม
ทุกชิ้นยังไงวันนี้ราคายังไงครับ
ราคา อ่า
เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเลยนะโอเค โอเคอะเดี๋ยวมาดูชิ้นแรกอะไรก่อนครับอะไรก่อนมาเริ่มเลยเริ่มเลยเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนี่ครับนี่ครับอะไรเอ่ยครับ
นี่นี่
คืออะไรครับเนี่ย
กระทะ
กระทะทอดปลาเหรอ ทอดอย่างอื่นได้ไหมคุณ
ทอดได้จ้า
ทอดได้ยัง
ทอดไข่
ทอดไข่นะอาหารอาหารง่ายๆของเรานะ
อ่ะ ครับผม
ทอดปลาทอดไข่
ผัด
ผัดก็ได้เหรอ
อ่า
เออเมนูผัดก็ได้เออเป็นไงด้ามจับโอเคไหมคุณซูให้พี่ดูหน่อยด้ามจับเป็นไง
ครับผม ด้านจับ แข็งแรงครับผม
โอเคนี่ด้ามจับเป็นแบบพลาสติกอย่างดีกันกันไฟได้นะคะกันร้อนด้วยแล้วก็ขนาดอยู่ที่สามสิบสองเซนติเมตรและที่สำคัญรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นเคลือบดำให้ด้วยนี่คุณลองคุณลองโชว์โชว์ท่าแบบกระเต็ดไข่ที่บ้านพี่เรียกกระเต็ดไข่
ใช่ ใช่ ครับผม นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอานี่นะ
อ่าลองดูดิว่าจับถนัดมือคุณหันข้างนิดนึงคุณหันข้างเออนี่เอาไข่ลงไปก่อนไข่ลงไปก่อนไข่ไข่ไข่สมมติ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 เออเออโอ้ซีเรียสมากเลยเออไข่ตอกปุ๊บเอาเปลือกลงหรือไข่ลงคะ
อ่า คุณพ่อครัวเนาะ นี่ เอาเปลือกลง ไม่ใช่แล้ว
อ่ะ แล้วคุณก็ต้องเขย่าใช่ไหมเออโชว์โชว์หน่อยนี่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 กระเต็ดโชว์หน่อยกระเต็ดโชว์หน่อย คุณเข้าใจคำว่ากระเต็ดไข่เออนั่นแหละ เออเนี่ย จับถนัดมือใช่ไหมนี่ดูน้องเจเจทำเมเม โอเคสุกหรือยังไข่เนี่ย
เออ
พี่ไม่เอาไหมนะ
สุกแล้วสุกแล้วพี่
อ่ะราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
สมมุติสมมุติ
สมมุติอีกแล้วว่ามา
ผัดข้าวผัดอ่ะ
เออผัดข้าวผัดอ่ะนี่อืมอืมนี่นี่ประมาณนี้เลย
อืม ครับผม ประมาณนี้ครับ
ก็บอกเลยว่ากระทะรุ่นนี้เป็นกระทะเคลือบดำเพราะฉะนั้นไม่ใช่เคลือบเทฟลอนนะเป็นเคลือบดำอันนี้ก็คือประหยัดน้ำมัน
ครับ
ประหยัดน้ำมันแล้วก็อาหารที่เวลาเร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 าปรุงอ่ะจะไม่ติดกระทะ
ใช่
ล้างง่ายเนาะเคลือบดำทั้งข้างข้างหน้าข้างหลังเลยนะคุณลูกค้านี่
ครับ ใช่แล้ว
เคลือบเพราะฉะนั้นข้างข้างหลังนี่ก็คือจะไม่เขาเรียกนะไม่ดำอ่ะเวลาที่บางครั้งเราเราใช้อะไรนะเตาถ่านเหรอเออก็ไม่ดำเพราะว่าเขาเคลือบไว้ให้
ครับผม ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นมีไซส์สามสิบสองเออ
สองไซส์ครับ
นี่เป็นงาน
สามสิบสี่ครับ
สามสิบสี่ สามสิบสองไหนโชว์ใกล้ๆลูกค้าจะได้เห็นใหญ่กว่ากันขนาดไหนอ่านี่อย่าบอกนะว่าไซส์ไหนก็ราคา
หนึ่งร้อยบาท
ไซส์ไหนก็ราคาหนึ่งร้อยบาทของโฟโฟนะจ๊ะคุณลูกค้ากระทะเคลือบดำอย่างดีไซส์สามสิบสองกับไซส์สามสิบสี่ราคาหนึ่งร้อยบาททั้งหมดเลยครอบครัวใหญ่ก็เลือกเป็นไซส์สามสิบสี่เนาะครอบครัวแบบคนเดียวหรือสองคนสามคนก็เลือกเป็นสามสิบสองเซนนะประมาณนี้หรือใครอยากคุ้มจ่ายร้อยบาทอยากได้ใบใหญ่ก็แนะนำไปเลยไซส์สามสิบสี่เซนติเมตร
ครับผม
จบแล้วค่ะต่อไปชิ้นที่สองอะไรดีเรามา
มีไหม
อ่ะหยิบขึ้นมาเลยค่ะนี่อันนี้คืออะไรคะ
อ่า ถาดครับผมถาดทรงฤทธิ์
ถาดเหลี่ยมหุ้ยหนามากหนามากให้ดูความหนานะคุณลูกค้านี่ หนาเป็นสแตนเลสนะคะคุณลูกค้าเฮ้ยคุณขายเท่าไหร่เนี่ย
ครับผม หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ
หนึ่งร้อยบาท โอ้โห
ตามป้ายเลยครับ
ขอป้ายเลยอย่าถามราคานะชิ้นไหนก็ร้อยเดียวนะวันนี้
ครับทุกตัวเลยครับ
ทุกตัวเลยครับขอขอซูมไซส์หน่อยมีไหม
ไซส์ ยี่สี่สี่สิบสาม
นี่นี่นี่เออนี่ไซส์สี่สิบสามคูณยี่สิบแปดคูณเจ็ดความสูงจะอยู่ที่เจ็ด
ครับ
เจ็ด เจ็ดเซนเจ็ดเซนคุณลูกค้านี่หนึ่งร้อยบาทถาดสี่เหลี่ยมอันนี้ก็ใช้งานได้หลากหลายเนาะใช้คือพักอาหารเนาะคือเหมือนเราปรุงอาหารเสร็จแล้วเรามาใส่ไว้ในนี้งานเลี้ยงงานแต่งรับแขกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยสวัสดีค่ะคุณพี่อรไทยสวัสดีค่ะวันนี้ชิ้นไหนก็หนึ่งร้อยบาทค่ะอ่ะชิ้นนี้หนึ่งร้อยบาทเอ๊ะ
เจ็ดเซนอ่า ครับผม จ้ะ
หรือว่าคุณลูกค้าบอกชิ้นนี้ ใหญ่ไปใหญ่ไปอยากได้เล็กลงมามีไหมแต่อยากจ่ายร้อยเดียวนะ
ใหญ่ไป มี มีครับผมมีมีมี
มีไหมมีไหมมีนะนี่รูปทรงเขาจะเป็นแบบเฮ้ยถ้าพี่มองแบบ
มีจ้ะ
เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือยัง ผืนผ้าอยู่เนาะ
เป็นผ้าอยู่พี่
ผืนผ้าอยู่นะอันนี้ก็ร้อยหนึ่งขนาดเท่าไหร่ครับอันนี้ มีไซส์ไหม
เดี๋ยวนะ ไซส์ไม่มีบอกครับผม
ไซส์ไม่มีบอก โอเคอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทแต่จะเป็นขนาดเล็กลงมาเดี๋ยวเราเทียบไซส์ให้ดู
ครับผม
พี่ แสงมันเข้ากล้องดิลูกค้ามองไม่เห็นสแตนเลส แสงมาจากไหน
ยังจำไม่เคยลืมเลย ผมมา อุ้ยนี่ครับเสนอครับ ตามกินข้าวครับ
มาถึงมาถึงก็มา อ่ะหลายๆคนคิดถึงพี่เด่งนะไม่ยอมเข้ากล้องเลยเกิดอะไรขึ้นมาถึงก็มาเคาะก่อนเลย
คิดถึงคิดถึงนะ
คิดถึงนะคะ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ไปไหนเครื่องครัวนะ
คือ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แผนกเครื่องครัว
ถ้าถ้าดูลูกพี่ยังหล่อขนาดนี้ลูกน้องเป็นไง
เอ อเดี๋ยว
ครับกดแชร์กดไลค์นะฮะทุกอย่างหนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยบาทดูครับใครที่ที่เหลือกกันครับ อย่าลืมเรื่อง
ครับผม
ไอ้ไอ้นี่ด้วย
แล้วมาผ่านแล้วมาสั่งงานผ่านหน้าไลฟ์สดเนี่ยนะ
ผมว่าไอ้ฉันมันก็คือ
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอพี่หนึ่ง
เก็บได้
สั่งสั่งงานก่อนสั่งงานก่อน
อ๋อ ที่จะเอาไว้ขายสงกรานต์
เรียนพวกพระเรียนเรียนใส่ใน ใส่ในช่าง ไอ้ที่แท้
ที่จะไปทั้งวันเลยมัน
นี่ไปทั้งวัน
พี่พี่ไม่ต้องกลับบ้านเลยพี่ไปเลย เดี๋ยวหนูดูแลน้องๆให้
โอเคโอเคครับผม
อ่ะมาต่อแล้ว
ต่อกันจ้ะ
อันนี้เป็นชามเนาะ
ชามจ้ะ
ชามยังมีสองไซส์ไหม
นี่
เอออ่ะต่อไปเป็นชามเขาเรียกว่าชามอะไรครับ
ชามผสมแป้งจ้ะ
ชามผสมแป้ง
ครับผม
ใส่อย่างอื่นก็ได้นะเออล้างผักล้างของก็ได้เนาะเออชามผสมแป้งอันนี้ราคา
ใส่ได้จ้ะ ราคาหนึ่งร้อย
มีสองไซส์ให้เลือกมีสองไซส์ให้เลือกราคาหนึ่งร้อยบาททั้งหมดเลยอะไปต่อแล้วชามผสมแป้งแล้วมีอะไรน่าสนใจอีก อันนี้อ่ะหยิบมาเอออันนี้คือ เขาเรียกว่า
แกะไหม
แกะเลยมันมีอันที่แกะแล้วไหมยังอ่ะนี่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะถาดเอาไม่ใช่ถาดสองชิ้น
ครับ
อ่ะเป็นสองชิ้นก็คือเป็นเป็นถาดเหลี่ยมหนึ่งอันแล้วก็มีตะแกรงให้หนึ่งอันนี่แบบนี้แบบนี้ใช้งานยังไงบ้าง
ครับผมตามใจคุณลูกค้าที่จะ ใช้ได้หลากหลายครับ
หลากหลายเนาะ
ได้เลย
กรองคือล้างผักแล้วเอาผักมาวางข้างบนได้
ได้น้ำมัน
เออกรองน้ำมันก็ได้เนาะ
ครับ
เออแบบทอดของทอดอะไรแล้วเราเราอยากให้ให้สะเด็ดน้ำมันก็ได้ก็ได้อ่าหนึ่งร้อยบาทจากคุณลูกค้านี่พิเศษเลยนะสองชิ้นนี่ให้หนึ่งร้อยบาทเลยสองชิ้นหนึ่งร้อยบาทโอ้โหสุดยอดอ่ะไปต่อครับอันนี้เป็นถาดแบบประมาณว่า
ครับได้ได้
เขาเรียกอะไรนะ
ถาดพักอาหาร
ถาด
ใช่ไหม พักอาหารครึ่งตัว
อันนี้มันแบบมัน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 เขาเรียกอะไรวะมันไม่ค่อยลึกเนาะ
ถาดเสิร์ฟหรือเปล่าพี่
ถาดเสิร์ฟเนาะเจถาดเสิร์ฟอ่าถาดเสิร์ฟถาดเสิร์ฟอันนี้เท่าไหร่คุณขายเท่าไหร่
อ่าอ่า หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันคุณลูกค้าโหถูกมากถูกมากอะแล้วก็อันนี้แบบไซส์แบบโหน่าตกใจมากใหญ่มากอย่าบอกนะว่าคุณจะขายกันร้อยเดียวอะ
ครับผม หนึ่งร้อยเหมือนกันครับ
โอ้โห ไซส์นี้บอกเลยว่าไซส์แบบพ่อค้าแม่ค้าขายของเนาะแบบว่ายังไงอะ เออ
ใส่
พี่พี่นึกถึงพวกไอ้พวกแบบว่าอะไรนะชูชีอะไรเงี้ย
ของ เออใช่ใช่
ปลาราดพริกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออถ้าใส่ปลาราดพริกอะประมาณนี้ประมาณนี้หรือว่าจะเป็นผัดผักอะไรก็ได้เนาะอ่าประมาณนี้อันนี้เหมาะกับไปซื้อที่ห้างราคานี้ไหมคะ
ใช่ใช่ อ่า เออ ราคานี้เลยจ้า
ราคานี้เลยนะอ๋อราคานี้ทั้งไลฟ์สดทั้งในห้างเลยขอบคุณคุณอภิญญานะคะ
ครับผม เชิญเลยจ้า
อันนี้เป็น ผัดผักก็ได้เนาะเหมาะเหมาะสำหรับผู้ประกอบการแม่ค้าพ่อค้านะผู้ใหญ่มาก
ครับ ใหญ่มาก
หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันโหถูกมากไปต่อครับอันนี้ดีกว่าไหมมา
อ่า
อ่ะอันนี้คืออะไรคะ
ถังน้ำเออ
อ่ะอันไหนก่อนดี
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ก่อนอ่ะ
น้ำ
คุณใช้อะไรคะอันนี้ทำอะไรเอ่ย
ใส่น้ำแข็งครับ
เฮ้ยสงกรานต์ได้ไหมได้สงกรานต์ไหมเฮ้ยแต่เขาไม่สาดน้ำเดี๋ยวปีนี้
ได้ครับ
ใส่แป้งใส่แป้ง เป็นถังสแตนเลสอย่างดีนะคุณลูกค้าทนทานนะแล้วก็ที่สำคัญคืออ่าใส่น้ำแข็งได้
น้ำแข็งใส่โค้ก
คืออันเนี้ยเวลาที่เราใส่น้ำแข็งอ่ะมันจะน่าทานไง
ครับ
ใช่ไหมมันจะแบบไม่มีสารตกค้างเพราะว่าเป็นเป็นเป็นสแตนเลสถ้าไปใส่แบบพวกพลาสติกมันก็จะดูไม่ค่อยดีเนาะอ่าเท่าไหร่ครับอันนี้
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยบาทเอาไปต่อครับอันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คืออะไรเจเจมาต่อเลยเฮ้ยอันนี้แบบดูดีอ่ะ
อ่าชามครับผม ชามหนา
หนามากคุณลูกค้าดู หนามากท้าให้มาจับเองนะถ้าไม่เชื่อเออนี่นี่นี่จับชามเนอะ
ใช่แล้วพี่หนักมากด้วย อืม
อันนี้ใส่อะไรดีครับ
ใส่ต้มยำ
คิดนะใส่ต้มยำชามใส่ต้มยำว่างั้น
อ่าเออ อ่าต้มยำก็ได้
อ่ะเจเจบอกว่าใส่ต้มยำนะเออสดต้มยำกันแบบให้อร่อยเลยชามนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
อ่า หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน
หนึ่งร้อยบาทโอ้โหสุดยอดหมดหรือยังเราหมดหรือยังอ่ะมาโชว์ต่ออ่ะต่อไปนี่คืออะไรครับ
ชามครับผม ชาม
ชาม
ชามสลัด
ชามสลัด
เอาไว้สลัดผัก
เอาไว้สลัดผักเนาะ
มันก็ไม่ใช่เนาะ
กระชอนแล้วเปล่าเจม
เออเออ
ได้ไหมได้ไหม
เอาไว้สลัด
ล้างผักเออเอาไว้ให้ผักสะเด็ดน้ำอ่ะเออแต่ไม่ใช่กระชอนใช่ไหม
เออ เออ ไม่รู้เขาเรียกอะไรไม่รู้
จะเป็นกระชอนได้ไหมชามมีรูเหรอ ชามมีรู
เออ
เดี๋ยวขอพ่อค้าคิดก่อนนะ หมดเวลาละ
ไม่ไม่มีบอกพี่
ไม่มีบอกเนาะก็เป็นชามมีรูอ่ะคุณลูกค้าเนาะก็คือชามแบบมีรูก็คือใช้งานได้หลากหลายนะเออถ้านึกออกตอนนี้ก็คือแบบว่าล้างเราเราล้างผักแล้วเราอยากให้สะเด็ดอะเนาะพวกกระหล่ำพวกอะไรเงี้ยต้องแบบใช้เวลานานกว่าจะสะเด็ดน้ำหรือผักอื่นๆนะก็มาใส่ไว้ตรงนี้แล้วน้ำเขาก็ซึมออกเออประมาณนี้นะหรือคุณลูกค้าอยากจะไปใช้ทำอย่างอื่นก็เรานึกไม่ออกนะตอนนี้เรานึกออกแต่ล้างผักอย่างเดียว
เออ ล้างผัก เออใช่ใช่ อืม นึกไม่ออกเลย ใส่ของทอดได้ไหม
โอเค ฮะ
ใส่ของทอดได้ไหม
ใส่ของทอดก็ได้อืมใส่ของทอดก็ได้เออทอดไก่ทอดอะไรเงี้ยเนาะเออราคา
อืม อืม หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
แล้วที่สำคัญพอเป็นสแตนเลสปุ๊บเราใส่ของทอดเนี่ยเขาไม่มีละลายนะใช่ไหมเออนี่ดีตรงนี้แหละค่ะลูกค้าสแตนเลสล้างง่ายไหมคุณล้างง่ายไหมสแตนเลสคุณเคยล้างจานไหมพี่ถามแค่นี้แหละ
ใช่ใช่ เคยครับล้างง่ายมากพี่
คุณเคยล้างจานไหม
เคยที่
คุณเคยนะคุณอย่าหลอกพี่นะอ่ะหนึ่งร้อยบาทนะครับไปต่อครับมีไหนอีกถาดกลมเราโชว์ยังยัง
เคย ครับผม ยัง
อ่าถาดกลมถาดกลมมีกี่ไซส์สองไซส์อ่ามา
ของไซส์ครับ
ต่อไปเป็นถาดกลมคุณลูกค้านี่อ่านี่นี่นี่อ่ะเทียบไซส์ให้ลูกค้าดูหน่อยชูขึ้นมาหันปุ๊บเออขายถาดเราต้องโชว์ยังไงนี่โอ้โหเป็นงานอีกแล้วสุดยอดเลยนี่ เป็นถาดเตรียมไซส์ให้พี่นะอันนี้เท่าไหร่เอ่ย
สี่สิบเซน
สี่สิบเซน
ครับ
อันนี้จะเป็นแบบว่าโอ้โหแบบ เหมือนกระจกเลยอะเห็นตัวเองในนี้เลยอะสี่สิบเซนคุณลูกค้าร้อยเดียว
หนา ครับ
แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นแบบว่าโอ้โหลายลวดลายสวยมากเลยอันนี้สี่สิบห้าเซนสี่สิบห้าเซนนะคะคุณลูกค้าแบบนี้ทั้งสองอันเลยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะนี่
สี่สิบห้าเซน จ้า
ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
หมดหรือยังเรา
หมดแล้วนะพี่
หมดแล้วหมดแล้วแล้วก็อันนี้พี่เหน่งอ๋อมีช้อนด้วยอ่ะโชว์หน่อยหรือว่าจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะคะอ่าอ่าโชว์หน่อย
ช้อนกาแฟ
ช้อนอะไรนะ อ่ะโชว์โชว์โชว์อ่ะมีแบบไหนบ้าง อันนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าช้อนเนาะ
ครับ
ก็มีทั้งคันเล็กคันใหญ่เล็กจิ๋วสุดอันนี้
ใช่แล้วใช่
ใช่ไหมครับ ราคาเท่าไหร่
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทอ่ามีกี่อันเจเจ
อยู่ มีทั้งหมด สิบสองครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ๋อสิบใบ
สิบใบ
ครับสิบคัน สิบคันจ้ะ
สิบคัน สิบคันยี่สิบบาทอ่าเอาไปต่ออ่ะอันนี้มีอะไรอีกครับผม
จ้ะ ซ่อมครับ
เป็นช้อนส้อมอ่าเอาไม่มีช้อนธรรมดาเหรอ
ไม่มีครับ มีแรงเขาขายมีแรง
จริงเหรอ แยกกันขายนะเราไม่ยุ่งกันนะ มีกี่คันครับผม
มีหกคัน
มีหกคันเนาะครึ่งโหลครึ่งโหลยี่สิบบาทเหมือนกันล้ำเลิศอ่ะไปต่อเร็วมีอะไรอีกอ่ะอันนี้เป็นอะไรบอกพี่ซิพี่นึกไม่ออกเลย
ยี่สิบบาท ช้อนกลางเหรอ
ช้อนกลางเหรอเออใช่ใช่ใช่ได้ไหมได้ไหม
ได้
ช้อนกลางเป็นอะไรอีก
ไม่รู้
ช้อนกลางหรือว่าจะเป็น
ช้อนตักอาหาร
ตักอาหารเนาะเออประมาณช้อนกลางแหละเนาะเออเออเจ๋งนะเป็นช้อนกลางโอเคยี่สิบบาทเหมือนกันโอ้โห
สิบบาท
ราคาถูกมากอ่ะ
เอาไว้กินข้าวได้ไหม
พี่ว่าได้นะสำหรับเจอะ
ข้าวต้ม
ซดต้มซดต้มยำในชามนี้ไงเข้ากันมากเลย
ใช่ ใช่ตักน้ำได้เยอะไงพี่
ตักน้ำได้เยอะเนาะซดน้ำซดต้มยำนะก็ประมาณนี้คุณลูกค้ามุมนี้ก็เป็นแผนกสินค้าจากแผนกเครื่องครัวเป็นสินค้าสแตนเลสคุณภาพดีย้ำว่าทุกชิ้นหนึ่งร้อยบาทชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็หนึ่งร้อยบาทคุณลูกค้าโดยเฉพาะคุณลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารอะไรประมาณนี้นะคะก็เหมาะมากไม่ต้องจ่ายแพงแล้วก็ได้เขาเรียกว่า วัสดุอุปกรณ์เครื่องครัวดีๆไปใช้กันนะคะใครสนใจแวะมาได้บอกพิกัดหน่อยครับอยู่ตรงไหนครับแผนกเอ่อแผนกเครื่องครัวสินค้าหนึ่งร้อยบาทสแตนเลสพิกัดครับผม
เดิน เดินเข้ามานะแล้วก็เลยประชาสัมพันธ์มาเด้อ
ทำไมต้องเป็นประชาสัมพันธ์ด้วย
แล้วก็ตรงมาเลยครับ ตรงมายาวเลย
คุณติดใจอะไรกับประชาสัมพันธ์หรือเปล่าคะ
ไม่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 มีไม่มี
ไม่มีอะไรนะเออตั้งหลักประชาสัมพันธ์แล้วตรงมาเลยนะเออตรงมาเลยนะ
ใช่ครับ ประชาสัมพันธ์เป็นจุดสังเกตไงพี่
โอ้ เป็นจุดเด่นนะ
ใช่
เออ <laughs> โอเคค่ะโอเคตรงมาสุดเลยเนาะแล้วก็จะอยู่ตรงข้ามกับแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมอ่าประมาณนี้ถ้าเกิดเดินไปเจอดอกไม้
ครับ ใช่แล้ว
ดอกไม้เสมือนจริงนั่นคือเลยแล้วให้ถอยกลับมานะคะ
เจอแล้ว
<laughs> โอเคค่ะฝากไว้ด้วยค่ะคุณลูกค้าสินค้าราคาพิเศษนะคะขอบคุณน้องเจเจน้องชานะวันนี้มานำเสนอสินค้าประจำแผนกเครื่องครัวพวกเราไลฟ์สดวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าแล้วก็ วันไหนอีกรอบรอบเครื่องครัวของเรา
วันอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเหรออาทิตย์หน้าเลยเหรอ
วันนี้วัน
วันนี้วันอะไร
วันพุธวันพุธอาทิตย์หน้าครับ
วันพุธอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวเจอกันใหม่น้องเจเจน้องชานะคะวันนี้พวกเราลาไปก่อนเนาะอ่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายด้วยเออบ๊ายบายด้วยเออแล้วแหละสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ